อย่าเค้นใจให้รักพ่อแม่ แต่เข้าใจเพื่อเห็นค่าพ่อแม่ ถาม อกตัญญูไหมที่ไม่รักพ่อ เนรคุณไหมที่เกลียดแม่ ผิดไหมถ้ารักพ่อมากกว่าแม่ บาปไหมที่ดีใจเมื่อรู้ว่าแม่กำลังจะตาย ก่อนอื่นให้มองตามจริงว่าความรู้สึกเป็นสิ่งที่บังคับไม่ได้ ความรู้สึกที่มีต่อใครไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะ ไม่ใช่ว่าเป็นพ่อเป็นลูกเป็นญาติกัน แล้วแปลว่าจะต้องรักกันหรือมีความชื่นชม ถ้าตัดคำว่าพ่อตัดคำว่าแม่ออกไป เหลือแต่ความกระทบกระทั่งระหว่างคนกับคน ก็อย่าแปลกใจถ้าจะมีอารมณ์ต่อกันเป็นความขัดเคืองบ้างความโกรธบ้าง ความแหนงนายไม่อยากรักบ้าง หรือกระทั่งความชิงชังรังเกียจเดียดฉันบ้าง อย่าตั้งโจทย์ผิด ถ้าตั้งโจทย์ผิด ชีวิตถึงขั้นที่ไม่มีทางจะเป็นสุขได้เลยสักวันเดียว บางสิ่งบางอย่างในสังคมปัจจุบันก็ยากที่จะให้อภัย ซึ่งมีอยู่มากมาย เช่น บางคนรับกรรมที่เคยทำกับลูกไว้ในครั้งก่อนๆ ต้องมาเกิดกับพ่อแม่ที่ทำเรื่องเลวร้ายกับตน เช่น เมาเหล้า ทุบตี มีพ่อเป็นผีพนัน หันมาปล้นเงินคนในบ้าน มีพ่อที่ทำบัตรสีบัตรเถลิงกับลูกที่ไม่มีทางขัดขืน มีแม่ที่ขายลูกสาวกิน กรณีเช่นนี้ อย่าว่าแต่จะมีกำลังใจตอบแทนพระคุณเลย แค่ห้ามใจไม่ให้คิดฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเองก็นับว่ายากแล้ว ขณะเดียวกัน ก็ไม่ใช่ความผิดของสังคม ที่คนส่วนใหญ่พากันชื่นชม รำลึกนึกถึงพระคุณของพ่อแม่ ถึงขนาดที่เกือบทุกชาติทุกภาษา จัดให้มีวันพ่อวันแม่เป็นประจำทุกปี สะท้อนให้เห็นว่า โลกของสิ่งมีชีวิตชั้นสูงนั้น เขามองกันว่าพ่อแม่เป็นผู้มีบุญคุณยิ่งใหญ่ ขนาดสมควรที่จะไม่ลืมจัดวันพิเศษเพื่อบูชาพวกท่าน อย่าเค้นใจให้รักพ่อแม่ เพราะจะเหนื่อยเปล่าและยิ่งทรมานใจขึ้น แต่เข้าใจเพื่อเห็นค่าพ่อแม่ แล้ววันหนึ่งจะเข้าถึงความรู้สึกที่ถูกต้อง เป็นสุขที่ได้เป็นมนุษย์เต็มตัวสมเกียรติภูมิกัน พ่อแม่มีชีวิตต่อได้ถ้าไม่มีคุณ แต่คุณมีชีวิตขึ้นมาไม่ได้ถ้าขาดพ่อแม่ หาค่าของชีวิตให้เจอ แล้วคุณจะได้ตระหนักว่าคุณมีชีวิตขึ้นมาหาค่าของชีวิตไม่ได้ ถ้าปราศจากพ่อแม่ คนเราจะทราบว่าตนมีใจสูงหรือใจต่ำ ก็ดูง่ายๆว่าจำได้หรือเปล่าว่าพ่อแม่สำคัญแค่ไหน ธรรมชาติสร้างให้เราจำสิ่งที่เราเคยทำไว้ในอดีตชาติไม่ได้ ก็เลยไม่มีทางทราบได้เลยว่าการถูกข่มเหงรังแกในบ้านโดยพ่อแม่ตนเอง คือการแสดงตัวโจ่งแจ้งของกรรมเก่า คุณอาจทำแบบนี้กับลูกของตัวเองหรือลูกคนอื่น เมื่อทำใจไม่ได้ว่านั่นคือกรรมเก่า เลยผูกใจอาฆาต แล้วกลายเป็นปมพยาบาทระหว่างคนในครอบครัว ยากมากๆที่จะถ่ายถอน ลองมองให้เห็นว่า พ่อแม่ของเราก็เป็นมนุษย์ธรรมดา มนุษย์ธรรมดาต้องติดอยู่กับอะไรอย่างหนึ่ง ที่เป็นเรื่องของอารมณ์และความยึดติด เมื่อเห็นความจริงนี้ได้ ก็ให้อภัยได้ ไม่ถือสาได้ ขอให้มองด้วยว่า เราจะเป็นทุกข์กับกรณีนี้เพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับความถือสาของเราเป็นสำคัญ สำหรับคนเกลียดพ่อแม่ แค่มีแก่ใจทำความเข้าใจที่มาที่ไปของพ่อแม่ ให้อภัยในความร้ายกาจของพวกท่านได้ ก็นับว่าปรับใจเข้ากับความประเสริฐแบบมนุษย์ อันเป็นธาตุแท้ของคุณได้แล้ว ใจที่สามารถเห็นใจคนอื่น ใจที่สามารถอภัยพ่อแม่ คือใจที่ดีพอเสมอ และจิตใจที่ดีพอนั่นเอง จะเป็นต้นเหตุแห่งรายละเอียดทางคำพูดและการกระทำที่พอดี ให้อภัยในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า เรารู้สึกเหมือนกับเคลียร์โล่ง ปลอดโปร่ง ไม่มีความรู้สึกอันเป็นลบเลย แต่หมายความว่าเรามีความเข้าใจในฐานะลูก ว่าท่านให้กำเนิดเรามา ท่านเป็นรากของชีวิต พ่อแม่คือรากของชีวิต ถ้าไม่บำรุงราก ชีวิตก็ยากจะเจริญ การที่คุณอาฆาตพ่อแม่อย่างรุนแรง ไม่ว่าด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม ชีวิตคุณเหมือนจะมีบาดแผลใหญ่ ทำอะไรก็ยาก ถึงแม้บุญเก่าหนุนให้รุ่งเรืองก็ต้องมีอันเป็นทุกข์ ไม่สุขใจจากความรุ่งเรืองนอกกายดังกล่าว สำหรับพ่อแม่เป็นข้อยกเว้นพิเศษ ไม่ว่าจะดีเลวอย่างไร ถ้าทำคุณกับพวกท่าน ก็ได้ผลเป็นความสุขความเจริญ เพราะได้ชื่อว่ารู้คุณคน ได้ชื่อว่าตอบแทนผู้ควรตอบแทน ได้ชื่อว่าใช้หนี้อันควรใช้ น้ำหนักของกรรมดีที่คุณทำกับพ่อแม่ จะให้ผลชัดเป็นความไม่ตกต่ำ แม้ชาติปัจจุบันถูกกรรมเก่าร้ายๆเล่นงาน ก็จะได้รับความช่วยเหลือผ่อนหนักให้เป็นเบาตามสมควร ถึงตรงนี้สรุปได้สั้นๆว่า อย่ารู้สึกผิดถ้าไม่รักพ่อแม่ แต่จะแย่มาก ถ้าไม่คิดตอบแทนบุญคุณพวกท่านเลย